ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ สายงานการสอน รายนางเสาวนีย์ เสรพล ตำแหน่งครู ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเจริญศิลป์ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติส่วนตัว นางเสาวนีย์ เสรพล เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันอายุ สี่สิบห้า ปี มีพี่น้องด้วยกัน ห้า คน ภูมิลำเนาบ้านเลขที่ เก้าสิบสอง หมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเจริญศิลป์ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรีเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไปจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ระดับปริญญาโทสาขาวิชาการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการทำงาน ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา พระนครศรีอยุธยา รวมระยะเวลา สี่ ปี แปด เดือน ยี่สิบเอ็ด วัน วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบัน ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่ง สกร.อำเภอเจริญศิลป์ สำนักงานสกร.จังหวัดสกลนคร เป็นเวลา สี่ เดือน เจ็ด วัน รวมระยะเวลาปฏิบัติราชการ สี่ ปี แปด เดือน ยี่สิบแปด วัน การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงาน ข้อมูลภาระงานสอนตามที่กคศกำหนด รวม ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ดังนี้ หนึ่ง ภาระงานสอนชั่วโมงสอน ตามตารางสอน รวมจำนวน สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จำนวน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ประกอบด้วย หนึ่ง จัดทำแผนการเรียนรู้ จัดทำสื่อประกอบการจัดการเรียนรู้ สอง จัดทำการวัดและประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา สาม การมีส่วนร่วมในชุมชนในการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สาม งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาจำนวน สี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กลุ่มอำนวยการมีหน้าที่ตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย คือ หัวหน้างานควบคุมภายใน งานนิเทศภายในติดตามและประเมินผล หัวหน้างานประกันคุณภาพการศึกษา กลุ่มงานการจัดส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีหน้าที่ตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายคือ หนึ่ง หัวหน้างานคุณวุฒิตามระดับ สอง หัวหน้างานพัฒนาหลักสูตร สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา ซึ่งประกอบไปด้วย หัวหน้างานทะเบียนวัดผลและประเมินผล หัวหน้างานศูนย์บริการให้คำปรึกษาแนะแนว หัวหน้างานประเมินเทียบระดับการศึกษา สี่ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นจำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ประกอบด้วย กิจกรรมส่งเสริมจิตอาสา กิจกรรมส่งเสริมการพัฒนาทักษะดิจิทัลให้บุคลากรและผู้เรียน สอง การปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งครู ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง การสร้างหรือการพัฒนาหลักสูตร นางสวนี เสลพล มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ การจัดทำรายวิชา และหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ และวิธีการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มศักยภาพ โดยมีการปรับปรุงประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและชุมชน ได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง สอง การออกแบบการจัดการเรียนรู้ นางสวนี เสรพล ดำเนินการจัดและพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะตามรายวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร กลุ่มสาระการเรียนรู้ความรู้พื้นฐานรายวิชา มีกระบวนการคิดและค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง สาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ นางสวนี เสรพล มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญในการจัดการเรียนรู้ และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพเรียนรู้ และทำงานร่วมกัน โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ สี่ สร้างหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ นางสวนี เสรพล สร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ สามารถแก้ไขปัญหาในการเรียนรู้ของผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนมีทักษะการคิด และจัดทำสื่อที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนโดยใช้เทคโนโลยี Google Form YouTube และเอกสารประกอบการเรียน ใบงาน ใบความรู้ โดยใช้ Google Form ห้า วัดและประเมินผลการเรียนรู้ นางสวนี เสรพล ดำเนินการสร้างและพัฒนาเครื่องมือ เพื่อใช้ในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างหลากหลาย และครอบคลุม ทั้งด้านพุทธิพิสัย หรือด้านความรู้ ด้านทักษะพิสัย หรือด้านทักษะ และด้านเจตพิสัย หรือด้านเจตคติ โดยใช้แบบทดสอบก่อนเรียน แบบทดสอบหลังเรียน แบบประเมินผลการปฏิบัติกิจกรรม และแบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สอดคล้องกับสาระมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ และจุดประสงค์การเรียนรู้ ดำเนินการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง หก ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ นางสวนีเสรพลมีการศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ โดยการบันทึกข้อมูลต่างๆของนักศึกษา ในสมุดประจำตัวนักศึกษา เพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน และนำผลการศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ มาใช้แก้ไขปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดกลุ่มผู้เรียน วางแผนพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพ และความแตกต่างระหว่างบุคคล เจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน นางสวนีเสรพล มีการจัดบรรยากาศที่เหมาะสม สอดคล้องกับความแตกต่างระหว่างผู้เรียนเป็นรายบุคคล สามารถแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ สร้างแรงบันดาลใจ ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้ และนวัตกรรมทักษะด้านสารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยี เพื่อให้นักศึกษาเกิดแรงจูงใจในการเรียน สร้างความร่วมมือและความรับผิดชอบ ดำเนินการเรียนการสอนตามแผน เพื่อให้นักศึกษาเกิดความร่วมมือในกิจกรรมการเรียนรู้ แปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดี นางสวนีเสรพล มีการอบรมบ่มนิสัย ให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม สอดแทรกในกิจกรรมการเรียนการสอนของนักศึกษา ผู้เรียนได้รับการพัฒนาในด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา นางสวนีเสรพล จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เพื่อจัดเก็บข้อมูลนักศึกษา สอง มีการดำเนินการจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน นางสวนีเสรพล ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยใช้ข้อมูลสารสนเทศ เกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล โดยการออกเยี่ยมบ้านนักศึกษา เพื่อทบทวน สรุปรายงานผล วางแผนเพื่อพัฒนาการทำงานต่อไป สาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ดังนี้ นางสวนีเสรพล มีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานวิชาการ โดยมีการประชุมหารือวางแผนในการดำเนินการจัดการศึกษา ขับเคลื่อนและพัฒนาการดำเนินงานของสกรอำเภอเจริญศิลป์ โดยการร่วมกับท่านผู้อำนวยการและบุคลากรทุกท่าน และภาคีเครือข่าย เพื่อนำประเด็นปัญหาหรือข้อเสนอแนะเป็นข้อมูลในการพัฒนาการเรียนการสอนของครูต่อไป สี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ นางสวนีเสรพล ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน และจัดให้มีช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย จัดทำทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น และปราชญ์ชาวบ้าน เพื่อเป็นฐานข้อมูลชุมชน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หนึ่ง มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง นางสวนีเสรพล มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทย และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา มีการศึกษาค้นคว้าเพื่อพัฒนาตนเอง มาปรับใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน สอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ นางสวนีเสรพล มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา และเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มเพื่อพัฒนางานด้านวิชาชีพ นำความรู้ที่ได้มาสร้างสื่อหรือนวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาผู้เรียน สาม นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ นางสวนีเสรพล นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ หรือวงจรคุณภาพ ประกอบด้วย สี่ ขั้นตอน คือ Plan Do Check Action หรือ วางแผน ปฏิบัติ ตรวจสอบ ปรับปรุง ส่งผลให้ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ผู้เรียนระดับประถมศึกษา ร้อยละเจ็ดสิบห้า ได้รับการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาภาษาไทย มีคะแนนทดสอบปลายภาคผ่านตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด และผู้เรียนทั้งหมดมีความพึงพอใจต่อกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ มีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับมาก เชิงคุณภาพ ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด และสามารถนำความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้ไปเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน เพื่อใช้ในการตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้อง ผลงานที่ภาคภูมิใจ สกร.อำเภอเจริญศิลป์และนักศึกษาสกร.นำโดยนางสาวนิรมนประทุมมาพร้อมคณะ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดโครงงานสาระความรู้พื้นฐาน รายวิชาภาษาไทยระดับประถมศึกษา โครงการนิทรรศการวิชาการเปิดบ้านสกร.สกลนคร Open House ประจำปีงบประมาณ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก จากการปฏิบัติงานที่ผ่านมา นางเสาวนีย์ เสระพล มุ่งผลสัมฤทธิ์ไปยังผู้เรียน ผู้รับบริการในพื้นที่อย่างเหมาะสมและมีคุณภาพ มุ่งมั่นพัฒนาการศึกษา ภายใต้กรอบแนวทางกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ด้วยการร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ที่ส่งผลต่อการพัฒนาองค์กรอย่างมีคุณภาพ สกรก้าวใหม่ก้าวแห่งคุณภาพ